I think I'm falling in you deeply and slowly. 내가 뭘 하는지 또 막 모를 정도로 I wanna be your
ฮัลโหล 안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แอมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ วันนี้เราก็กำลังจะไปที่เกาหลีใต้ค่ะ เป็นทริปแรกในรอบสามปีหลังจากที่มีโควิด แล้วก็มีผู้ร่วมทางเดินวันนี้ไม่ใช่เพื่อนร่วมทางเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนร่วมทริปเหรอ เพื่อนร่วมทริปวันนี้ก็คือพี่ฝนนะคะฮัลโหลเดี๋ยวแปะ ไอ จี ค่ะ <laughs> โอเค วันนี้แอมบินกับสายการบินเอเชียน่านะทุกคนคือคนเยอะมากตรวจเอกสารนานมาก โอเคก็เลยได้เข้ามาเปิดที่ในเกตเลยนะคะ เพราะว่าข้างนอกค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง โอเคไปเจอกันเลยค่ะ ยังไงคะ ยังไม่ถึงเกาหลีก็ ก็จะเสียตังค์แล้วแหละทุกคน ทุกคนแต่แบบขวดมันสวยมาก โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกตเรียบร้อยแล้ว กี่ปีแล้วที่ไม่ได้ไปเกาหลีตื่นเต้นมาก ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่ ที่หนึ่งแล้วจบไหม หรือว่า อี พี แบบมีต่อนะคะ ไปเจอกันที่เกาหลีค่ะ ทุกคนตอนนี้แอมอยู่ที่โซลแล้วนะคะ คือ คือทุกอย่างมันฉุกละหุกมาก กระเป๋าก็พัง กระเป๋าแบบล้อหลุดอะทุกคน กระเป๋าล้อหลุด กระเป๋าล้อหลุดมันไม่ได้อะก็เลยเออยกกล้องมาถ่ายไม่ได้กว่าจะตรวจ พี ซี อาร์ อะไรเสร็จก็คือแบบ คือบ้งอยู่นะทริปเนี้ย แต่ว่ามันความโชคดีก็คือตมไม่ถามอะไรเลยค่ะ ก็เลยแบบ โอเคฮิวใจถึงกระเป๋าจะพังก็เถอะ เออตอนนี้แอมอยู่ตรงเมียงดงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินแล้ว แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวกินอะไรก็เดี๋ยวถ่ายมาให้ดู แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวรสชาติของมันนะคะ กับเกาหลีสองศูนย์สองสองอุ้ยมันก็มีเปิดบ้างเล็กน้อยนะทุกคน แต่แบบ เนี่ย อันเนี้ยก็ไปแล้ว มันคือ ตรงนั้นมันคืออะไรนะ อีทูดี้เก่าเหรอ
ใช่
เข้าไปแล้ว แต่ Nature Republic ก็ยังอยู่ยงคงกระพันนะคะทุกคน เขาแบบ still อยู่ที่นี่จริง แล้วตรงนี้ก็มีโฮลิกะ โฮลิกะ คือยังไงอ่ะ คือคลิปนี้แอมต้องไปแบบลงช้านะทุกคน เพราะว่าเบอร์หน้าคนอยู่
พี ดี พี เอ เหรอ
เออ อุ้ยมีเอแลนด์อ่ะตรงเนี้ย เดี๋ยววันนี้จะเข้าเอแลนด์เลยนะคะบินไปหลายร้านอ่ะ อันนี้ก็บิน อุ้ยกินข้าวกันดีกว่า ได้ข้าวแล้ว ทุกคนกับข้าวมาแล้ว อันนี้เป็นบูโกกิ บูโกกิไหมนะ ก็มีซุปสาหร่ายแล้วก็ข้าว เขาก็จะมีเครื่องเคียงมาให้ อันนี้มันเป็นคือแกงอะไรอะเหมือนแกงกิมจิป่ะ
เทนจังปะ
หรือว่าเป็น ไม่รู้แกงเต้าเจี้ยวอะเออทุกคนประมาณนี้
น่าจะประมาณนั้นนะ
คนคือกับข้าวอะอร่อยไหมไม่รู้แต่เครื่องเคียงอร่อยมาก อันนี้ป้าสาขาเมียงดง อ๋อลืมบอก เพราะว่ามันอร่อยเราก็จะบอกพิกัดร้านร้านเนี้ย เห็นซาร่าแล้วก็เลี้ยวขวาเลยค่ะ ร้านจะอยู่ข้างซาร่า ร้านเขาแบบข้างหน้าร้านเหมือนจะขายเนื้อฮันอูด้วยนะ แต่ว่าเนี่ยกินเป็นข้าวก่อนยังไม่ได้กินเนื้อฮันอู เดี๋ยวค่อยไปกินมื้อหลัง เดี๋ยวมันจะมื้อใหญ่เกินไปทุกคน เราก็ข้ามถนนเอา นะคะอันนี้หน้าร้านเขาสังเกตตู้ปลานี้ คือทั้งหมดก็ไม่แพงนะทุกคนตกที่แบบหมื่นเจ็ดแล้วก็อิ่มด้วยแต่ว่า คืออิ่มแบบกินไม่หมดอ่ะ คือตอนนี้ฝนตกนะคะทุกคนก็เลยแบบต้องขึ้นมาหลบฝนแล้วก็ มากินกงชา อร่อยมาก กงชานี้อยู่มันขึ้นชั้นสองได้นะคะ อยู่ตรงข้าม เอ บี ซี Mart ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะทุกคนชั้นสองกงชา ตรงข้าม เอ บี ซี Mart อยู่ hongdae แล้วค่ะทุกคน hongdae ก็คือแบบคึกครื้นมาก แต่ตอนนี้แอมก็คืออยู่ข้างนอกก็เลยแบบ เออยังถอดแมสอยู่ แต่ว่าถ้าเข้าไปตรงคนเยอะๆก็น่าจะใส่แต่แบบทุกคน hongdae กลับมาแล้ว คลิปนี้น่าจะแบบ โดนลิขสิทธิ์ไปหลายเพลงอยู่ ก็จะเป็นนั้นที่ถ่ายรูปนะ เออแบบถ่ายแบบจริงแบบจังอะ เคส AirPods เคส AirPods ก็ราคาแบบเก้าพันวอนอะไรอย่างเงี้ย เจาะหูพี่ฝน เอาอีกเหรอ เออ นักคลั่งการเจาะเราอะ เฮ้ยเสื้อนี้น่ารักมากทุกคน ราคาแบบไม่แรงเลย เออหมื่นวอนห้าพันวอนนี้ มาดูกันนะคะว่าเราจะโดนร้านไหน ทุกคนร้านดูดวงเยอะอยู่นะที่เนี่ยเขาคลั่งดูดวงกันเหมือนเราเหรอ เฮ้ยสวย เฮ้ยจำได้ว่าเมื่อก่อนมันเคยเป็นร้านหมวกที่ชานยอนเคยมาซื้อป่ะ
อ๋อ
เออ แต่ว่ามันเปลี่ยนละ มันก็หลายปีแล้วอะเนาะ
ก็สิบแล้วมั้ง
ดูดวงอีกแล้วเหรอ เชื่อดูดวงเยอะอยู่นะ นี่ก็ดูดวงอะ โอ้ my god
หมอดูที่แม่นที่สุดก็คือหมอดู Lomaamm นะ
Lomaamm ค่ะ ทุกคน
แอมแอม
I am tarot k อืมถ่ายรูปกันจริงจังมากเลยอะ งง
เฮ้ยไก่อันนี้
ไก่ร้านนี้ เฮ้ย ก็ดูน่ากินนะ มีเบียร์ด้วย
ที่กอร์ดอนเรมซี่เขามากิน
คืออะไรก็ดูน่ากินไปหมด แต่ก็ยังไม่ได้กินสักอย่าง <laughs> เพราะเพราะวันนี้กินทั้งวันเลย เรากำลังจะไปบ้านเก่าเราหรือเปล่า ฮงแดทางออกสาม
ฝั่งโน้น
ฮงแดทางออกสามคือบ้านแห่งมิตรภาพ
ก็ยืนร้องไห้ไปสักหนึ่งแมตช์นะคะ แล้วคุณจะได้มิตรภาพกลับมา
ทุกคนมันมันคุ้มนะ เพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีเพื่อนเลย เฮ้ย
นี่ไงทางเข้าไปบ้านเก่าเรา
มาล่า
เอาเหรออุ้ย
อุ้ย บุฟเฟ่ต์ปะเนี่ย
เออ
อ่านไม่ออกนะ ซุนแด
여기서 먹어요?
เด
포장.
ยอกียอกี ทุกคนซุนแดคือสิ่งที่แบบฉันใฝ่ฝันตอกอ
เอานะปะ
อ๋อตอกบกกี นะ เอาอันนี้ไหมออหมุก ออหมุกหนึ่งเนาะหนึ่งหรือสองคนละไหม ออหมุกทูเก เด ทุกคนมาเกาหลีเพื่อสิ่งนี้ค่ะ I love ซุนแด สิ่งที่เราโหยหาที่สุดในเกาหลีนะคะ อร่อยอ่ะ เดินมาเจอคาคาวเฟนนะคะ น่ารักมากเข้าไหม เข้า ทุกคนน้องไลอัน อันนี้อะไร อ๋อที่แท่นชาร์จ อุ้ยแก้วน้ำแต่แบบ เอาไปก็คือไม่ค่อยได้ใช้หรอกพวกเนี้ย ทุกคนมันน่ารักมากเลยอ่ะ มันมองไม่เห็นใช่ปะ น่ารักเวอร์ แต่เหมือนแบบ เห็นไลอันเยอะสุดนะ ไม่ไม่ค่อยเห็นตัวอื่นเลยเนาะ ไลอันเยอะมาก เป็นคอลเลกชัน summer ค่ะ กลับถึงห้องเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เออวันนี้แอมก็ไปซื้อข้าวของเครื่องใช้มาแล้วก็ มีซื้อรองเท้าบ้าง แล้วก็ซื้อกระเป๋าบ้าง ส่วนกระเป๋าอะแอมไปซื้อที่ทงแดมุนนะคะ หกหมื่นวอน ก็คือกระเป๋าอะมันจำเป็นต้องซื้อจริงๆ เพราะว่าตอนแรกก็แบบ คือคือจะบอกว่าก็ไม่อยากซื้อไม่ได้ เพราะแบบล้อมันหลุดอะทุกคน มันก็เลยต้องแบบ เออ ก็ก็ต้องทิ้งแล้วก็ซื้อใบใหม่ ก็เลยเออซื้อซื้อที่นี่ใบใหม่เลยละกัน แล้วก็มีซื้อข้าวของเครื่องใช้นิดหน่อย แล้วก็ซื้อพวกแบบของที่แบบเออมันน่าซื้อหรือแบบเราอยากได้เห็นแล้วมันน่ารักเราก็อยากได้อะไรอย่างเงี้ย โอเค แอมน่าจะแบบ มารีวิวอีกทีว่าแอมซื้ออะไรมาบ้างอะตอนวันจะกลับ เพราะว่าแบบแอมจะได้รวบรวมของมาว่าแอมซื้ออะไรไปบ้างเนาะให้ทุกคนได้ดูกันมาเปิดแบบห่อของที่ซื้อจากเกาหลีนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะไปนอนแล้วแหละ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย